เน่เนาเน่โดวนภาพมึงดูว่ะยางขึ้นประมาณจักโอ้ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับผูยางโอ้จะจนยางไรซ้ําเลยพารงะว่าตการด้านยู่คค่าตีเืองําเนือ แข่งหัวงผ่านดุโดยจุนกระทรวงป้องกันประเทศมูลค่าทั 5, 4, 360, 360, okay. yes. <sh> <sh> ้งหมดห้าตื้อซ้ำร้อยหกส้มร้อยหกล้านเฮ้ยโอ่องเสนเก้าสิบเอ็ดแผ่นกรีบฮับเม้าก็สร้างโดยบริษัททีเฮสสวีโอเคขันเป็นแล้วนี่มันคือจีแมนคำคุนนี่คือหัวน้ำ แล้วเฮากรมาอันนั้นเอาขนมข้องว่านน้ำส้มน้ำว่านมาบูชาเจ้าทินเจ้าท่านเนาะเฮายางไปขึ้นไปด้วยความปลอดภัยฮะเพิ่นหักส้มหักสาเฮาเนาะอันนี้เฮาก็จะเอาขนมไปบูชาแล้วเฮากระยางโต โอ้จอมนี้เขาก็เป็นยิ่งหอกลูกโอ้เขบเลยเออไปขึ้นเมื่อเชยหน่อยหน้าพันไลมาหน่อย <cười> <cười> cái men là bả anh đi là bả cái nắp té anh đi không mưa lộ. Mấy nè,โอกาt day là ma theo, bắn thì nưng มานมนี่คมาตังแข่อน่าคันเป็นอนี้เสืออันนี้เนี่ยอันนี้นะไกด์ำเที่ยวคนนี้ค่นี้ันนี้่ีมาเนาะเ้ยนแาจะาปนยานาดมยาผมยทางค่ะอือนี่ตร ต้องขามสามขามซีขึ้นจังไหนนี่าวเลยปกติน่สมี่และอีกอย่างหนึ่ง อ่าเฮาจะบอกงลวงหน้าเนาะคันทาว่าผู้ได้จิมาเที่ยวอ่าจุดชมวิวพาทีนี่ควรใส่เกือบเกือบผ้าฮะนะผู้ที่ว่าเป็นเกือบผ้าเกือบคนเกือบว่าเกือบได้กระไดที่ว่ามันเป็นเกือบผ้าฮะนะมันจังสะดวกในการขึ้นงานทุกคว่ามมันอันนั้นเฮายางรลายแล้วมันยันตกลงไปลรื่อยะเวลาไปลงไปเก็บมันจะเก็บปุ๋ยมันจะเก็บเนาะนะเนาะมันเริ่มตังขึ้นเลรอได้แบบนี้พอโท เทา n ่างมาได้ชมนี่แหละ อันนี้เป็นจุดพักจุดพักจุดพักพรนางเมือให้ได้จะหอถึงสู้ๆใกล้จะหอแล้ว ดูทางยางขึ้นว้าวสั้นินสุดทักทีว้าวพอแล้วโอ้เอาอันนี้เป็นย่าไงไม่ไม่ๆิิเรื่องมันยังไงระว่าห้ามจุดหามไปไมุ่ดอันตรายว้า อาทอลินโทรศัพท์จะบูเป็นยังวะน่ะเออถ่ายวิวด้วยนึงว้าวหัวแล้วว้าวว้าวว้าวโอ้โหหอวแล้วหัวแล้วจุดชมวิวพาทีจะวะจุดชมวิวนั่งตาพีก็ต้อง เจอาว่าไมข้ากองก็เมอู้เสย้มอยู่นิดนด่ันอันนี้เราเป็นอันเอาดเป็นปืนอันเห่าเรียกว่าปืนเพิ่นอันนี้อเมอันาะเออมันก็คือกันกับยูโฟซี่ผู้ซี่ปินไปปินมานี่ยเด้คนนี้หอันนี้มูนี้หาะฮูนเออนี่นี่คิดติหญิงไห น,นี่จะเป็นภาพรวมข้องอันจุดสมวิวเคตที่น,นึงเนาะเพราะมันจะมีเป็นซ่องซ่องเคตเนาะตามที่ว่าเฮามาเห็นหั่นน่ะอันนี้จะเป็นบอนอัน,นอสุดสของขั้นใดเนาะอันนี้จุดสมเบาที่จุดสมวิวที่นึงและนนี่เฮาก็จะซื้อโตอย่างงานอันอีก5จุดที่2จุดที่1บ่ง,งามเท่าจุดที่2เด,อด 2> ะะ้อสบายดีแล้ว่าเฮาก็อดทนเพราะว่าจะเมื่อยซ้ําเด้อเฮาก็อดทนให้มัน ไปหอดจุดที่ซ่องอันนี้ก็แเ่นห้่นทางเริ่มยางเข้าไปจุดที่ซ่องแล้วเนาะตามตอนต่อไปเด้อ